เตรียมตัวเฮลั่นบ้านกันได้เลยนะครับเพราะหมอปลายพรายกระซิบเตือนแรงมากสำหรับใครคนใดก็ตามที่เกิด ในลัคนาราศีธนูในเดือนนี้เตรียมตัวกันไว้ดีสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องใดนะครับเรื่องของความโชคลาภเรื่องของความร่ำรวยจะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวท่านแล้ว เพราะในเดือนนี้ดวงของท่านนั้นได้เปิดแล้วเตรียมตัวรับโชคใหญ่ เตรียมตัวถูกหวยรางวัลที่1เงินล้าน และเตรียมตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันได้เลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นเป็นคนที่มีจิตใจเปิดกว้างรักอิสระ และมีความกระตือรือร้นในการทำงานและชีวิตท่านเป็นผู้ที่มีความสุขุมรอบคอบมีความอดทนและมุ่งมั่นในเป้าหมายที่ตั้งไว้เดือนนี้ จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากสำหรับการก้าวหน้า และรับโชคดีทั้งด้านการเงินการงานและความรัก ในเรื่องการเงินเดือนนี้ชาวราศีธนูจะได้รับโอกาสดีๆในการเพิ่มพูนรายได้จากหลายทางทั้งจากงานประจำงานพิเศษ หรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่ผ่านมา ซึ่งจะเริ่มส่งผลชัดเจนเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายโชคลาภจากการเสี่ยงดวงก็จะมาในช่วงนี้อย่างเต็มที่โอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่จากการเสี่ยงโชคมีสูงมากท่านควรเตรียมตัวรับโชคนี้อย่างใจเย็นและมีสติเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด ด้านการงานเดือนนี้ท่านจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆในหน้าที่การงาน ซึ่งอาจเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และทักษะเฉพาะตัว การแสดงความสามารถอย่างเต็มที่และมีความรับผิดชอบจะช่วยให้ท่านได้รับการยอมรับและความเชื่อถือจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานการทำงานอย่างมีเป้าหมาย และวางแผนที่ดีจะช่วยให้ท่านก้าวหน้าอย่างมั่นคงนอกจากนี้หากท่านมีแผนจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่เดือนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการลงมือทำ เรื่องความรักในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะได้รับพลังบวกที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นคู่รักจะได้พบกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความอบอุ่นส่วนผู้ที่ยังโสดมีโอกาสพบเจอคนที่เข้ากันได้ดีและเหมาะสมความสัมพันธ์ใหม่ที่เกิดขึ้นจะมีแนวโน้มเติบโตและมั่นคงหากท่านเปิดใจรับความรักด้วยความจริงใจ ในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากโชคชะตาจะเปิดทางให้ท่านได้รับโชคใหญ่ จากการเสี่ยงดวงไม่ว่าจะเป็นหวยสลากกินแบ่งหรือการเสี่ยงโชคในรูปแบบอื่นๆหมอปลายพรายได้กระซิบเตือนอย่างแรงว่าท่านมีโอกาสถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสูงมากในเดือนนี้จึงควรใช้โอกาสนี้อย่างมีสติ และระมัดระวังเพื่อให้ได้รับโชคอย่างสมบูรณ์และยั่งยืน เคล็ดลับการเสริมดวงสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้ขอแนะนำให้ท่านเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการทำสมาธิหรือสวดมนต์เพื่อเสริมพลังบวก ในจิตใจการทำบุญทำทานเช่นบริจาคอาหารเสื้อผ้าหรือสิ่งของที่จำเป็นแก่ผู้ยากไร้จะช่วยเปิดทางให้โชคลาภและความสำเร็จไหลเข้าสู่ชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง การสวมเครื่องประดับที่ทำจากหินสีม่วงหรือครามเช่นอเมทิสต์หรือ tiger eye จะช่วยเสริมพลังแห่งความสงบ และโชคลาภได้อย่างดีนอกจากนี้การพกวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับราศีธนูจะช่วยเพิ่มพลังและปกป้องท่านจากสิ่งร้าย การจัดบ้านหรือโต๊ะทำงานให้สะอาดและเป็นระเบียบพร้อมกับตั้งต้นไม้สีเขียว ในมุมที่เหมาะสม จะช่วยเสริมพลังงานดีๆ ให้ไหลเวียนส่งผลให้ท่านมีสมาธิและความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นและช่วยดึงดูดโชคลาภเข้ามาในชีวิตการทิ้งสิ่งของเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วออกไปจะช่วยเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามาแทนที่ การดูแลสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญพักผ่อน ให้เพียงพอ รับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงพร้อมรับพลังงานดีๆจากจักรวาลสุขภาพที่ดีจะทำให้ท่านสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจและเต็มที่ สุดท้ายนี้ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องของพวกเราด้วยนะครับหากท่านใดที่เกิด ในลัคนาราศีธนูและมีจิตใจดีอยากสนับสนุนทีมงานของเราก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยครับขอบคุณทุกท่าน ที่สนับสนุนทีมงานของเราอย่างจริงใจขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีตลอดไปครับ ดวงการงานของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูในเดือนนี้มีความเคลื่อนไหว และเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ซึ่งอาจส่งผลให้คุณต้องปรับตัวและใช้ความรอบคอบมากขึ้น เพื่อให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่นสำหรับผู้ที่ทำงานประจำหรืออยู่ในองค์กรเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ต้องแสดงความรับผิดชอบและความตั้งใจอย่างเต็มที่เพราะจะมีภาระงานใหม่ๆหรือโปรเจกต์ที่ท้าทายเพิ่มขึ้นมาอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าและต้องบริหารเวลางานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดสะสม และส่งผลต่อสมาธิในการทำงาน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้มีโอกาสพบกับเรื่องที่ต้องตัดสินใจสำคัญอาจเป็นเรื่องการขยายกิจการการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ การทำงานหรือแม้กระทั่งการเจรจาต่อรองที่ต้องใช้ทักษะในการวางแผนและการสื่อสารอย่างชัดเจน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์สูงสุดการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้าและทีมงาน จะช่วยส่งเสริมให้กิจการดำเนินไปได้อย่างราบรื่น และลดความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาขัดแย้ง ด้านความร่วมมือกับผู้อื่นเดือนนี้ควรระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและท่าทีเพราะอาจเกิดความเข้าใจผิด หรือการสื่อสาร ที่ไม่ตรงกัน ซึ่งส่งผลให้เกิดความขัดแย้งในที่ทำงานได้ง่ายควรฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานและหัวหน้าด้วยใจเปิดกว้างพร้อมกันนี้ก็ต้องแสดงออกอย่างสุภาพและจริงใจเพื่อรักษาบรรยากาศการทำงานให้เป็นไปในทางบวก อีกประเด็นที่สำคัญคือเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เดือนนี้เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือฝึกฝนความสามารถเพิ่มเติมที่จะช่วยเสริมสร้างความได้เปรียบในสายงานของคุณการเปิดรับความรู้และเทคนิคใหม่ๆจะช่วยให้คุณก้าวหน้า และเป็นที่ยอมรับในสายอาชีพมากขึ้น ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่หรือโอกาสเลื่อนขั้นเดือนนี้อาจยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมมากนัก เพราะสภาพแวดล้อมการทำงานยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ควรใช้เวลาในการสะสมผลงานและสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนเพื่อให้พร้อมเมื่อโอกาสที่ดีมาถึง อย่างไรก็ตามคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูควรระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ และการบริหารความเครียดที่เกิดจากการทำงานหนักเพราะอาจส่งผลให้เกิดความเหนื่อยล้าและส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงานได้การพักผ่อนให้เพียงพอและจัดสรรเวลาสำหรับกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจึงเป็นสิ่งจำเป็น สรุปได้ว่าดวงการงานของคนลัคนาราศีธนูในเดือนนี้มีทั้งความท้าทายและโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเอง แต่ต้องใช้ความอดทนความรอบคอบและการจัดการเวลาที่ดีเพื่อให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้หากสามารถรักษาสมดุลระหว่างงานและสุขภาพได้ดีจะนำมาซึ่งความก้าวหน้าและความสำเร็จ ในระยะยาวอย่างมั่นคง ดวงการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูในเดือนนี้ถือว่า มีความเคลื่อนไหวที่หลากหลาย และท้าทายมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจต้องวางแผนบริหารการเงินอย่างละเอียด และรอบคอบเพื่อให้สามารถรับมือกับรายจ่ายที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านรายรับเดือนนี้รายได้หลักยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงแต่จะไม่เพิ่มขึ้นมากนักคุณอาจต้องหาช่องทางเสริมรายได้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นงานพิเศษ หรือลงทุนในโอกาสที่มีความเสี่ยงน้อยเพื่อช่วยเพิ่มรายรับในระยะสั้นแต่ก็ต้องระวังไม่ให้เกิดการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้ดีเพราะมีโอกาสสูงที่จะทำให้เกิดความเสียหายทางการเงินได้ ในส่วนของรายจ่ายเดือนนี้มีโอกาสที่จะต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นเรื่องสุขภาพของตนเองหรือคนในครอบครัวรวมถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการปรับปรุงที่อยู่อาศัยนอกจากนี้ควรระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องที่ไม่จำเป็นเพราะอาจทำให้เงินเก็บลดลงอย่างรวดเร็ว สำหรับคนที่มีหนี้สินเดือนนี้ควรบริหารจัดการหนี้อย่างรอบคอบหลีกเลี่ยงการก่อหนี้เพิ่ม โดยไม่จำเป็นและพยายามชำระหนี้เก่าให้ตรงเวลาเพื่อหลีกเลี่ยงดอกเบี้ยและค่าปรับที่จะส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องทางการเงินของคุณการวางแผนชำระหนี้ที่ดีจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว อีกประเด็นสำคัญคือเรื่องของการลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงที่ควรระมัดระวังอย่างยิ่ง เพราะมีโอกาสเจอการเปลี่ยนแปลงหรือความผันผวนของตลาดสูงการตัดสินใจลงทุนควรทำด้วยความรอบคอบศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์อย่างละเอียดก่อนลงมือเพื่อป้องกันการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ในทางกลับกันหากคุณมีการวางแผนการเงินที่ดีและมีวินัยในการใช้จ่ายเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ช่วยให้คุณสามารถเก็บออมได้มากขึ้นและเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสในอนาคตการตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนเช่นการออมเพื่อซื้อทรัพย์สิน หรือการเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง โดยรวมแล้วดวงการเงินของคนลัคนาราศีธนูในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องมีความรอบคอบ และวางแผนอย่างเป็นระบบทั้งเรื่องรายรับ และรายจ่ายการบริหารจัดการเงินอย่างมีสติจะช่วยให้คุณผ่านพ้นความท้าทายนี้ไปได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยและยังเปิดโอกาสให้มีการเติบโตทางการเงินในอนาคตได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย ดวงความรักของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูในเดือนนี้มีความหลากหลาย และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนบางช่วงเวลาคุณอาจรู้สึกถึงความอบอุ่น และความเข้าใจที่ดีระหว่างคุณกับคนรักแต่บางครั้งก็อาจเกิดความไม่แน่นอน หรือความสับสนในใจที่ทำให้ความสัมพันธ์ดูเหมือนมีเรื่องที่ต้องสะสาง สำหรับคนที่มีคู่รักอยู่แล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสารและการเข้าใจกันให้มากขึ้น ความตรงไปตรงมาและความซื่อสัตย์จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ หากมีเรื่องขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันควรรีบพูดคุยกันอย่างเปิดใจและหาทางออกร่วมกันเพราะการเก็บงำความรู้สึกหรือการปล่อยให้ความขัดแย้งลุกลามอาจทำให้เกิดช่องว่างและระยะห่างทางใจได้นอกจากนี้การให้เวลาสำหรับกันและกันไม่ว่าจะเป็นการออกไปทำกิจกรรมด้วยกันหรือการแบ่งปันเรื่องราวในชีวิตประจำวันจะช่วยเติมเต็มความรักและทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้น สำหรับคนที่ยังโสดเดือนนี้มีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจและอาจเข้ามาเปลี่ยนแปลงความรู้สึก ในทางที่ดีคนที่เข้ามาในช่วงเวลานี้มักมีบุคลิกที่น่าดึงดูด และสามารถสร้างความประทับใจได้อย่างรวดเร็วแต่ควรใช้เวลาศึกษาและทำความรู้จักอย่างรอบคอบเพื่อให้มั่นใจว่าความสัมพันธ์นั้นจะไปในทิศทางที่เหมาะสม และยั่งยืนการเปิดใจแต่ไม่ประมาทจะช่วยให้คุณไม่เจ็บปวดจากความผิดหวังในภายหลัง ด้านสุขภาพของคนลัคนาราศีธนูในเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญ และควรได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดสภาพร่างกายอาจมีความอ่อนเพลียสะสมจากความเครียดทั้งเรื่องงานและความสัมพันธ์การพักผ่อนอย่างเพียงพอและการจัดสรรเวลาสำหรับดูแลตัวเองจึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการนอนหลับและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยฟื้นฟูพลังงานและเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ควรระวังเรื่องระบบย่อยอาหารและระบบทางเดินหายใจที่อาจมีอาการผิดปกติเล็กน้อย หากมีอาการเจ็บป่วยควรรีบพบแพทย์เพื่อรับคำแนะนำและรักษาอย่างเหมาะสมอย่าปล่อยให้ร่างกายอ่อนแอจนกลายเป็นโรครุนแรงนอกจากนี้การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นให้กับร่างกายลดความตึงเครียดและส่งเสริมสุขภาพจิตให้ดีขึ้น ในส่วนของสุขภาพจิตใจเดือนนี้อาจมีความรู้สึกไม่มั่นคง หรือวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตและสถานการณ์รอบตัว สิ่งสำคัญคือการหาเวลาสงบจิตใจ เช่นการทำสมาธิการฟังเพลงเบาๆ หรือการออกไปสัมผัสธรรมชาติ จะช่วยลดความเครียด และทำให้จิตใจสงบขึ้นการพูดคุยกับคนที่ไว้วางใจได้หรือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาก็เป็นทางเลือกที่ดีในการรับมือกับความรู้สึกเหล่านี้ สรุปโดยรวมดวงความรักของคนลัคนาราศีธนูในเดือนนี้ อยู่ในช่วงของการทบทวน และสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ ที่มีอยู่ทั้งกับคนรัก และคนรอบข้างส่วนคนโสด จะมีโอกาสเจอคนใหม่ ที่น่าสนใจแต่ต้องมีความรอบคอบในการตัดสินใจด้านสุขภาพเป็นช่วงที่ต้องดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิด ทั้งทางกายและใจการพักผ่อน และจัดการความเครียดอย่างเหมาะสมจะช่วยให้คุณผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างสมดุลและแข็งแรง ทั้งนี้การใส่ใจตัวเองและคนรอบข้างจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ และเดินหน้าไปสู่ความสุขที่แท้จริงในชีวิตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน เคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูในเดือนนี้นั้น เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเสริมพลัง และนำพาความสำเร็จความสุขรวมถึงความมั่นคงในชีวิต ทั้งด้านการงานการเงินความรักและสุขภาพ ให้ดียิ่งขึ้น การปฏิบัติตามเคล็ดลับเหล่านี้ ด้วยความตั้งใจและความสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และคว้าโอกาสที่ดีเข้ามาได้อย่างเต็มที่ สิ่งแรกที่ควรทำคือการทำความสะอาดและจัดระเบียบพื้นที่ที่อยู่อาศัย และสถานที่ทำงาน ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยการมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด และเป็นระเบียบจะช่วยให้พลังงานดีไหลเวียนได้ดีลดความวุ่นวาย และความเครียด ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความคิดและการตัดสินใจของคุณการวางสิ่งของที่สำคัญไว้ ในทิศทางที่เหมาะสมตามหลักฮวงจุ้ยเช่นทิศเหนือหรือตะวันออกเฉียงเหนือจะช่วยเสริมโชคลาภและความมั่นคงในชีวิต การทำบุญและถวายทานเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ช่วยเสริมดวงได้อย่างดี โดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวกับอาหารสิ่งของจำเป็นหรือบริจาคให้กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และผู้ที่ขาดแคลน จะช่วยเสริมสร้างบุญบารมีและเสริมพลังดีให้กับชีวิตของคุณนอกจากนี้การสวดมนต์และเจริญภาวนาเป็นประจำจะช่วยทำให้จิตใจสงบผ่อนคลายและเปิดรับพลังบวกจากจักรวาลการสวดมนต์ด้วยความศรัทธาและตั้งใจจะเป็นเกราะป้องกันสิ่งไม่ดีและดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ในเดือนนี้ควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะสุขภาพที่ดีจะทำให้คุณมีพลังงานในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ รวมถึงช่วยเสริมดวงให้แข็งแรง และมีความสมดุลในชีวิตการดื่มน้ำสะอาดและพักผ่อนให้เพียงพอก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ไม่ควรมองข้าม การเสริมดวงด้านการงานและการเงินควรใส่ใจในการวางแผนและตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การเขียนบันทึกหรือวางแผนการทำงานในแต่ละวันจะช่วยให้คุณมีทิศทาง และความมุ่งมั่นมากขึ้น นอกจากนี้การใช้เครื่องรางหรือวัตถุมงคลที่เหมาะสมกับราศีธนูเช่นเครื่องประดับที่ทำจากทองคำหรือหินสีเฉพาะอย่างเช่นไพลินจะช่วยเสริมพลังบวกและดึงดูดโชคลาภเข้ามาการพกเครื่องรางเหล่านี้ติดตัวหรือวางไว้ในที่ทำงาน จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความกังวลใจในการตัดสินใจต่างๆ ในเรื่องของความรักการแสดงออกถึงความจริงใจ และความเอาใจใส่ ต่อคนรอบข้างจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น การให้เวลากับคนรักและครอบครัวอย่างเต็มที่รวมถึงการพูดจาสุภาพ และให้เกียรติจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีและทำให้ความรักของคุณเติบโตอย่างมั่นคง สุดท้ายนี้ควรฝึกฝนจิตใจให้มีความอดทน และมีความมั่นคงไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือความท้าทายใดๆให้เชื่อมั่นในตัวเองและพลังแห่งความดีที่คุณสร้างไว้การตั้งใจทำความดีทั้งทางกายวาจาใจจะเป็นพื้นฐานที่มั่นคงในการเสริมดวงและนำพาชีวิตให้รุ่งเรืองตามที่หวังไว้ โดยรวมแล้วเคล็ดลับการเสริมดวงของคนลัคนาราศีธนูในเดือนนี้เน้นไปที่การสร้างสมดุลในทุกด้านของชีวิตตั้งแต่การดูแลสุขภาพ การจัดการงานและการเงินการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีรวมถึงการทำบุญและภาวนาอย่างสม่ำเสมอสิ่งเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมพลังบวก และนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิตของคุณอย่างยั่งยืนและมั่นคงสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูขอให้เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ความมั่งคั่ง และความรุ่งเรือง ประทับอยู่กับชีวิตของท่านอย่างแน่นแฟ้นขอให้ทุกย่างก้าวที่ท่านก้าวเดินในทางของการงานและการเงินเต็มไปด้วยพลังแห่งความสำเร็จและความสมหวังการเงินของท่านจะไหลมาเทมาเสมือนน้ำที่ไม่มีวันหยุดไหลความพยายามและความตั้งใจในการทำงานของท่านจะได้รับผลตอบแทนที่งดงามเกินคาดหมายไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ดีการเพิ่มพูนรายได้หรือแม้แต่การได้รับโชคลาภจากสิ่งที่คาดไม่ถึง ขอให้ท่านได้รับพรแห่งความมั่งคั่งที่มั่นคงจากฟ้า และดินมีโชคลาภเข้ามาเสริมพลังให้ชีวิตปลอดโปร่งไร้อุปสรรคการลงทุนหรือการตัดสินใจทางการเงินในช่วงเวลานี้ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีและช่วยเสริมสร้างฐานะให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นสิ่งใดที่ท่านลงมือทำ ด้วยความตั้งใจและความซื่อสัตย์ จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีกลับคืนมาอย่างแน่นอนขอให้ความสำเร็จนั้นเป็นที่ประจักษ์และสร้างชื่อเสียงเกียรติยศให้ท่านในวงกว้าง ขอให้เงินทองไหลมาไม่ขาดสายเสมือนแม่น้ำสายใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตท่านให้สมบูรณ์ และมีความสุขอย่างแท้จริง การใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นจะเป็นไปอย่างราบรื่น และมีการจัดการที่ดีไม่ทำให้เกิดความขัดสนอีกทั้งยังมีโอกาสได้รับมรดกหรือสิ่งที่มีคุณค่าทางวัตถุจากญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่เคารพนับถือ ขอให้ท่านมีปัญญาและสติปัญญาที่แจ่มใส ในการบริหารจัดการเรื่องเงินทองอย่างมีประสิทธิภาพสามารถวางแผนและตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดไม่หลงไปกับสิ่งยั่วยุที่อาจทำให้เสียทรัพย์โดยเปล่าประโยชน์ความอดทนและความเพียรพยายามที่ท่านแสดงออกจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาชัยชนะและความร่ำรวยมาให้จนได้ นอกจากนี้ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการมีทั้งเงินทองและสุขภาพดีไปพร้อมกันสุขภาพดีจะเป็นพลังเสริมให้ท่านมีกำลังใจและความพร้อมที่จะรับมือกับทุกความท้าทาย ในชีวิตโดยไม่หวั่นไหว ขอให้ความรักและความอบอุ่นจากคนรอบข้างช่วยเสริมสร้างความสุขใจเติมเต็มพลังบวก ให้ท่านก้าวผ่านอุปสรรคทางการเงินได้ด้วยใจที่มั่นคง และเต็มไปด้วยความหวังขอให้การเดินทางในเส้นทางสู่ความร่ำรวยของท่านเต็มไปด้วยความราบรื่นไร้อุปสรรคและมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป สุดท้ายนี้ขอให้ท่านรับรู้ถึงพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ จากจักรวาลดวงดาว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่านเสมอขอให้ความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาหาท่านอย่างต่อเนื่อง และไม่มีวันสิ้นสุดขอให้ท่านเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่งด้วยความสุขกายสบายใจมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยความรักความสำเร็จและความสงบสุขตลอดไปในทุกวันของเดือนนี้และในทุกช่วงเวลาที่จะมาถึง